สวัสดีครับ พ้อกันตอนประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ครับ อยู่ไฮ่มันครับมื้อนี้ สิพามาเบิ่งบ่องดักข่ายไว้ครับ อ่อยปลาไว้ บ่รู้ว่าปลามันสิเข้าบ่เข้าครับ สิพามาเบิ่งก่อนครับว่าสิได้ดึงบ่ได้ดึงครับเนี่ย อะไรมันเนี่ย นี่ครับ ไปครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาย่างเข้าไปเบิ่งบ่องอ่อยปลาที่ดึงข่ายนะครับ หมายแรกหมายเก่านะครับ หมายเดิมของเรา อ้ายเราก็พูด ย่างนำหน้าไปแล้วครับผม ใช่ละ เสื้อเขียวๆ พุ่นครับ เดี๋ยวผมซูมมา พุ่นนะครับ ใกล้ๆ พุ่น ได้ซ้ำนี่แหละครับ มันบ่ค่อยชัด นี่ครับ ฮอดแล้วครับ นี่ครับ ทางเข้าครับ นี่ เข้าไปมันก็สิเสียงดังบ่ได้เด้อครับเด้อ เพราะว่าปลามันสิตื่นครับ ผมก็สิอธิบายอยู่ข้างนอกซะก่อน แล้วผมจะเข้าไป แล้วก็ถ้าเบิ่งเด้อครับว่าเด้อว่าปลามันสิกินเหยื่อบ่กินเหยื่อเด้อครับเด้อ เพราะอ้ายเราอะเอายอดมันอ่อยไว้ครับ ถ้ามีปลามากิน ยอดมันมันก็จะติงครับ เพราะว่ายอดมันน่ะ มันจะโผล่น้ำขึ้นมาอยู่หน่อยหนึ่งครับ ที่อ้ายเราอ่อยไว้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนี่ครับ ทางเข้าไปครับ
ปลาใหญ่เข้า แต่บ่เข้าบ่หลาย
ปลาใหญ่เข้า นั่นนะครับ ยอดมันน่ะ อยู่ไอ้ผิวน้ำนะครับ ที่อ้ายเราอ่อยไว้ครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับว่ามันจะมีปลามากินบ่ครับ ติดตามครับ นี่ครับพอแล้วครับพอแล้ว หน่อหนึ่งครับ หน่อไม้หน่อไม้ อะไรล่ะ นี่ เห็นไหมครับนี่ พอหน่อหนึ่งแล้ว เอาเลย หักไปเลยครับ โอ้ ขาดครับ นี่ ไปครับ หาหน่อไม้ต่อครับ กับอ้ายครับ กำลังนำหนาไปอยู่บน สิพาไปเบิ้ง หมายดึงคายนะครับหมายสองครับเฮ็ดไว้ครับมีสองหมายครับหมายแรกครับ นี่หมายสองครับนี่ แม่นไหวบอกตรงนี้ป่ะ ฮะ นี่ครับหมายสองครับ ลึกอีหลีครับตรงนี้
ยังบ่ตั้งหลัก
ถ้าน้ำมาลึกคักเลยนี่
ยังบ่ตั้งหลัก
แต่ว่าบ่ทันได้ใส่หลักไว้ครับนี่แหละไม้สองครับนี่ทางลง นี่ ข้างก่อไผ่เลยครับ นี่ ไปจะดึงคายครับหมายที่สองครับ ตรงนี้ลึกครับนี่
พลาดดอกตรงนี้บ่พลาด นี่พาไปกินเหล้า เอาให้แอนเลย เอ๊ะแสดงว่า อายุ ปานนี้แม่โพดนี่ก็ เป็นน้อง อ้ายประมาณ6 ปี 5 ปี บ่เสี่ยวกับไอ้แม่โพด รุ่นเดียวกับแม่โพด
โอ้เห็ดหยัง กินได้ที่เห็ดกระปู
กินไปเถอะกินไปเลยตาย
ไปย่างไปเลยบางที จัดไป
เออคือบ่หลุนวะ
นี่ครับมือสอยครับ <laughs> มือสอย มะกรูด มือซอยมะกรูดครับ เอาว่าไปถ่าไปใส่เครื่อง เฮ็ดได้หมด ไป ครับ โรคแห้งนี่ครับอยู่ข้างบนสูงๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ เพิ่นล่ะ นั่นน่ะไอ้เรากำลังต่อยครับ
ได้ก้อยเนื้อก็ได้เด้อ
นี่ ใส่ลาบใส่ก้อยได้หมดนี่ ครับ นี่ หนึ่งลูก สอง นี่ สามสี่ นะครับ โป๊ะเป๊ะ นี่ครับพ่นซอยครับ ติดตามครับ ไปได้จักหน่วย หน่อใหม่ยังบ่ทันได้เด้อครับเด้อหน่อใหม่ได้อยู่3หน่อ4หน่อนี่ล่ะเดี๋ยวจะไปหาหน่อใหม่ต่อครับ เอา มะกรูดก้อนครับ เนี่ย มันจะต้นเลยครับเนี่ยขอเพิ่นแล้วล่ะ
อย่าว่าเด้ประสบการณ์ก็สุดยอดแล้วเด้ บ่เคยล้มมา10 20 ปีเลยเด้
หาหน่อใหม่ต่อครับหมายสอง นี่ คนขับรถกับสิบ่ไหวหรอ <laughs> ไปคลิปนี้อาจสิยาวแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ พาไปเบิ่ง วองดึงค่ายแล้วก็จะหาหน่อไม้ต่อครับ ป่าเขาอยู่ครับแต่ว่ามัน อ้ายบอกว่ามัน บ่แบบว่าบ่ทันหลายปานใดครับ
ต้องให้ละหลาย
เราต้องให้หลายต้องเขาหลายๆแล้วจึงจะมากางค่ายดึงครับติดตามนะครับเด้อ นั่นดอก ยังไงก็ติดตามครับเนี่ย นี่ครับกำลังไป
อาที่หาตัวมาดึงดอก เดี๋ยวเวลากลางคาย
หานี่คือ ไปเอาหน่อใหม่ต่อครับหาหน่อใหม่ต่อครับเพราะว่าเป็นการ
เดี๋ยวเวลา
เสียเวลาเขาได้มาแล้วครับเขาต้องหาแนวใดนะครับหาแนวเอาครับบอกยังไง ติดตามเบิ่งครับว่าที่ได้หน่อยได้หลายหน่อใหม่ครับ
จับเป็นตามืนด้วยวะ
แต่มือก็ค่อยคิดดีละ ตีนยังไปน้ำ
ไปถอนของเขาเนี่ย
มันเหมือนอยู่แล้วแหละนะเบิ่งถนนในเพียงนะ นั่นแหละ ผู้ว่าแล้ว
บ่มีลมบ่มีลม
ครับติดตามครับหนทางบ่ไหวดีครับ ธรรมดา ฝนตกมันก็มีมืนมีหยัง
บ่ได้เอาวิบากมาวิบากซื้อมาแสนกว่าบาทนี่
ครับผม นี่ครับไม้สองครับขอไป 2-3 ก่อนี่แหละครับมันจะมีบ่มีครับ นี่ พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วนี่ครับ ถึงไม้แล้วครับแล้วขอไปเบิ่งกันครับ ว่ามันจะมีบ่มี ฮึบ เฮ้ย ว่าแม่นเขามาเอาไปหมดหรอบ่
ไอ้จะมาตาของเฮาเนาะ
ต้องบอกเลยเพิ่นก็มาหาอยู่หากินด้วยกันเนาะ
นี่มันที่เฮาตัวนี้ ที่เฮาตัวนี้ไปมา
ที่เฮาก็จริงอยู่นั่นแหล้วยามเพิ่นมาหาอยู่หากินเนาะ
โอ้ยฟันหัวถิ่มแล้วไปมาเอาก่อน ที่ของเฮาเนาะ
มันอยู่ สามก่อครับ มันก็บ่ทันได้เห็นเด้อครับเด้อตอนนี้ว่ามันจะมีบ่มี นั่นล่ะกำลังหากันอยู่ ผมว่า น่าจะบ่มีพุ่นละหลายแล้วนี่ ถ้ามีมันก็เห็นแล้วล่ะ ตามอ้ายเราไปก่อนครับ เห็นบ่ คนนะครับสองก่อนึง เอาคือถอยหลังเนาะพอหยังเนาะบัดเนาะ งูบ่
งูหนีเขี้ยว
แต่ก็เห็นยางถอยหลัง
จับมา
ก็เลยเข้าใจไง จะไปเฮ็ดหยังนั่น
จะไปเอาไปเฮ็ดลิ้น
เอาไปก็เอาติล่ะ
บ่มีลิ้นบ่มี
จะไปเฮ็ดริมไว้ดึงข่ายครับ สงสัยก็ ตรงนี้ก็จะบ่มีแล้วล่ะครับหน่อไม้ครับก็สิได้แต่อยู่ตรงนั้นนะครับประมาณ3 หน่อ 4 หน่อแค่นั้นล่ะ ติดตามครับติดตาม จังได้ก็ฝากนำเด้อครับเด้อช่องหน่อยๆเด้อครับ ช่องฮักอีสานนะ Channel นำเด้อครับเด้อบัดเนาะ ติดตามให้นำแน่เป็นกำลังใจให้นำแน่เด้อครับนี่แหละครับพระเอกช่องก็ได้ นี่ครับ
คือว่า
นี่แบบสมัยเก่าเด้อครับเด้อนี่บ่เห็นบ่นี่ นี่เพิ่นจะผ้าข้างบนครับนะเห็นบ่ ผ้าเป็นงามข้างบนครับ นี่ บนนะ อ้ายเพิ่นบอกมาเมื่อกี้ครับ แต่ว่าของอ้าย เพิ่นน่ะที่พวกผมมาไปอ้อยไว้นะครับ ใส่ตะปูแม่นไหว ใส่ตะปูเตียวครับ แต่ว่านี่โบราณนี่ลีเพิ่นสิ ผ้านี่ครับ ผ้าเป็น งามแบบนี้แหละครับนี่ เพิ่นก็เฮ็ดปักหลักอ้อมเป็นวงกลมเพื่อนจังซี่แหละครับ สูตรอันนี้สูตรโบราณครับนี่ มองดึงค่ายเพิ่นครับ
ที่ว่าสิมาขายปลาไอ้ขายกุ้ง
อ๋อที่ว่าเพิ่นหามาได้หลายๆเลี้ยงไว้นะ
คือบ่ได้ง่ายเนาะหาปลาหากุ้งหาเนี่ย
เออ โอเค ด้านหลังนะครับเนี่ย นี่แหละที่ของวัดหลวงปู่ดูครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมครับ นี่ ที่เพื่อนอ้อมน้ำจับใบนี่ครับ กวางเนี่ยครับเพื่อน นี่ด้านหลัง หลวงปู่ดู นี่ครับกำลังจะกลับกันครับมื้อนี้ ได้หน่อไม้อยู่ประมาณ หาหกหน่อนี่ครับหน่อไม้หวาน อ้ายแล้วพามาหาครับ กลับพามาเบิง บอกดึงค่ายครับ นี่แหละครับวัด หลวงปู่ดูครับนี่ เพิ่นสร้างบ่ทันแล้วครับนี่